เทรดสั้นยังไงให้ได้กำไร1,000จุดสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเฝ้ากราฟสำหรับใครที่อยากเทรดถือระยะไกลๆ แนะนำให้ใช้ระบบเทรดนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ ซีรีส์นี้ก็จะมีหลากหลาย EP นะครับ ใครที่เคยได้ติดตามมาเนี่ยก็จะรู้ดีว่าระบบเทรดนี้เนี่ยสามารถทำกำไรได้ไกลมากๆนะครับ เทคนิคในวันนี้เราจะใช้ EMA เป็นแค่ 1 เส้นนะครับ ก็ไปที่แทรกนะครับ มาที่ Indicator มาที่โหมด Trend นะครับ แล้วก็มาที่ Moving Average ช่วงเวลาเป็น 200 วิธีเป็น Exponential ใช้กับเป็น Close นะครับ EMA ค่านี้เป็นค่า Standard นะครับ ที่ใช้ในการแบ่งเทรนได้ดีมากๆนะครับ เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเบรกขึ้นมายืนได้นะครับ เขาขึ้นอย่างเดียวนะครับ จากจุดที่เบรกขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมาแล้ว 73,000 กว่าจุด ตอนนี้ยังทำ New High ต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้ในทุกครั้งที่เขาย่อลงมาเนี่ย เราจะ take action แบบไหน ในชุดนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะพลาด เพราะว่าใช้การเทรดแบบสลับ buy สลับ sell นะครับ ก็เลยไม่สามารถถือระยะได้นะครับ ส่วนตัวเองที่ run buy ขึ้นมานะครับ ทีละหมื่นจุด 20,000 จุดเนี่ย ก็ยังท้อเลยว่าทำไมเขาถึงขึ้นได้ขนาดนี้ บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ปิดออเดอร์นะครับ แต่ก็มีการเก็บ scalping นะครับ เพื่อสร้าง cash flow ให้กับพอร์ต ทั้งหมดก็จะแจ้งไว้ในสมาชิกนะครับ หลายคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเทรด ไม่มีเวลาวางแผน แต่ละวันก็ไม่รู้ว่าจะเทรดหน้าไหนนะครับ ก็แนะนำให้เข้ามาเป็นสมาชิกในช่องนะครับ เราจะมีวิเคราะห์กราฟในทุกวันนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเดินไปกับตลาดได้อย่างปลอดภัยมากที่สุดนะครับ แล้วก็หาจุดเข้าที่ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนว่าเราไม่ได้เทรดบ่อยนะครับ เพราะว่าเราเน้นคุณภาพของออเดอร์นั่นเองนะครับ มาดูไปพร้อมกันว่าวันนี้เราจะเทรดแบบไหนนะครับ เราจะไปเริ่มจากส่วนที่ sideway นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ส่วนเทรนเนี่ยง่ายอยู่แล้วนะครับ เมื่อเขาเบรกขึ้นมายืนได้นะครับ จังหวะที่เขาเบรกเนี่ยเราต้องหาความต่อเนื่องของแท่งนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้สับสนวุ่นวายมาก ไม่รู้ว่าเขาจะเบรกจริงหรือไม่จริงนะครับ เราหาความชัดเจนของแท่งหรือ volume นะครับ เราจะใช้แท่งเทียน 2 แท่งในการ take action ซึ่งเป็นแท่งเทียนตามเทรนด์ เทรนด์เขาเป็นเทรนด์อะไร เทรนด์ขาขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องรอความต่อเนื่องของเทรนด์นั่นก็คือการปิดเขียวแท่งที่ 1 และปิดเขียวแท่งที่2นะครับ เมื่อปิดเขียว 2 แท่งเรา buy เลยนะครับ เก็บกำไร TP 1 เท่าหรือ 2 เท่าก็ได้นะครับ ใครจะวาง SL ที่เส้นสีเขียวก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บกำไร TP 1 เท่า จุดนี้เนี่ยเราวัดดูว่าวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเก็บ TP 1 เท่าก็วิ่งไป 2,000 จุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นมีการลงมานะครับ เราจะเห็นว่าชุดนี้ไม่มีการปิดแดง 2 แท่งเลยนะครับ จะมีแท่งนี้นะครับ แต่แท่งแดงแท่งนี้ยังอยู่เหนือเส้น EMA นะครับ เราก็ยังไม่เข้านะครับ เราต้องรอให้แดงอยู่ใต้เส้น EMA นะครับ เราถึงจะเข้า บริเวณโซนนี้มีเขียว 2 แท่งนะครับ เขียวแท่งที่ 1 เขียวแท่งที่ 2 แต่ถ้าสังเกตดีๆหางของแท่งนี้เนี่ย เป็นดาบ lightsaber เนี่ย เราไม่ควรเข้าอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งจะดันราคาอย่างรุนแรงแล้วทุบกลับลงมานะครับ มีความเสี่ยงมากๆนะครับ หลีกเลี่ยงจุดนี้น่าจะเป็นข่าวนะครับ หลังจากนั้นมีการหลุดลงมานะครับ หลุดลงมาเสร็จปิดแดง 2 แท่งนะครับ จุดนี้ปั๊บโดน SL โดน SL เสร็จดันราคาขึ้นมานะครับมีเขียวที่ 1 เขียวที่ 2 ยังไม่ใช่นะครับจุดนี้ จนมาถึงบริเวณโซนนี้ปิดเขียว 2 แท่งเปิด buy เปิด buy กราฟวิ่งไป TP 1 เท่าก็ปิดทำกำไรได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเทรดยังไงต่อถ้าเขาจะขึ้นต่อนะครับ เราก็ตีต้านให้เขา break break ต้านได้นะครับปิดเขียวเปิด buy นะครับก็เก็บกำไร TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกัน ดันราคาขึ้นมาย่อนะครับปึ๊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 บเราอาจจะตีต้านไล่แบบนี้ไว้นะครับ ตีต้านแบบนี้ไว้ปั๊บนะครับไม่มีนะครับ ต้านจุดนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ไม่เบรกจนมาถึงแท่งนี้เบรกได้นะครับเราอาจจะยังไม่มั่นใจก็รอแท่งนี้นะครับแท่งใหญ่ไส้เล็กเป็นแท่งอะไรนะครับใครดูช่องนี้มาก็จะรู้ดีนะครับจุดนี้ก็เก็บกำไร TP 1 เท่าได้นะครับแล้วก็จะมีจุดนี้ตีต้านไว้ไม่เบรกต้านนะครับแล้วก็ล่วงลงมาในจังหวะล่วงเนี่ยเราจะไม่ sell เลยนะครับเราจะไล่ตีต้านมาเรื่อยๆถ้าเขาเบรกเราจะ buy แล้วเราก็จะไม่ได้กำไรในจุดนี้เราก็ต้องปล่อยนะครับเราต้องยอมนะครับถ้าใครที่อยากเก็บสั้นนะครับตีแบบนี้นะครับเบรกลงมาเนี่ยปิดแท่งใหญ่ไส้เล็กเรา sell ได้นะครับแบบนี้เก็บสั้นๆนะครับ SL ที่ห่างก่อนหน้าแบบนี้นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้สวนเทรนเส้น200เดี๋ยวจะสับสนมาถึงจุดนี้หลุดลงมานะครับมีการปิดแดง2แท่งไหมแดง1แดง2นะครับเรา sell เก็บ TP 1 เท่านะครับ เมื่อเก็บ TP 1 เท่าเสร็จเราจะเห็นว่ามีรับที่จุดนี้นะครับแดงและเขียวนะครับทะลุลงมาได้ปิดแท่ง sell SL ใกล้ไปเนี่ย SL ที่แท่งก่อนหน้าได้นะครับเก็บ TP 1 เท่านะครับจุดนี้ก็จะมีรับนะครับเขาหลุดรับมาแต่เราจะไม่ใช้จุดนี้เพราะว่าเขากระโดด gap ลงมานั่นเองก็หลีกเลี่ยงกราฟแบบนี้นะครับหลังจากนั้นมีรับที่จุดนี้เบรกอย่างนะครับสร้างรับจุดนี้ขึ้นมาใหม่มาเบรกนะครับ เมื่อเบรกเสร็จปิดแท่งเปิด sell เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการสร้างรับนะครับเขาก็ทำรับที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยนะครับจนมาถึงบริเวณโซนนี้มีการหลุดรับอย่างชัดเจนนะครับ sell นะครับเก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบริเวณโซนนี้ก็มีรับอีกนะครับถ้าเรา sell จุดนี้นะครับ แล้ววาง SL ที่บริเวณโซนนี้ไกลมากๆปรับเป็นวาง SL ที่จุดเบรกนะครับก็เก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกันไปดูที่กราฟปัจจุบันนะครับที่เขาขึ้นมาตั้งแต่แรกนะครับก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ ดันราคาขึ้นมานะครับเรารอให้มีการปิดเขียว2แท่งก่อนเราก็จะเห็นบริเวณโซนนี้นะครับมีการปิดเขียว2แท่งเขียว1เขียว2นะครับเปิด buy นะครับกราฟก็ชน TP 1 เท่าได้หลังจากชน TP 1 เท่าเสร็จนะครับเราก็หาต้านนะครับเบรกต้าน buy ต่อเก็บ TP 1 เท่ามีต้านนะครับตีไว้ปุ๊บ เบรกต้านขึ้นไป buy ต่อโดน SL เคลียร์นะครับเบรกอีกครั้ง buy ใหม่นะครับเก็บกำไร TP 1 เท่านะครับไล่ราคาตาม EMA นะครับ EMA เป็นเทรนขาขึ้นเรารอ confirm trend ขาขึ้นแท่งใหญ่มีหางตีกลับอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าไม่หลีกนะครับชนอย่างเดียว โดน SL โดน SL เสร็จรอต้านใหม่นะครับที่จุดนี้ เมื่อเขาสร้างต้านเสร็จปั๊บปิดแท่งได้buy นะครับ เก็บ TP 1เท่า เราก็ยังสามารถไล่ buy ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็ตีต้านขึ้นไปอย่างนี้ เล่น buy อย่างเดียวนะครับตีต้านไว้เบรกขึ้นมาได้ buy หลุดลงมาจุดนี้จะเห็นว่ามีต้านเล็กๆนะครับเบรกขึ้นไปยืนได้นะครับ แล้วก็เปิด buy สร้างต้านไว้นะครับเบรกปุ๊บนะครับเปิด buy นะครับ ไล่ buy มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ในชุดนี้ของสมาชิกเนี่ยง่ายกว่านี้ด้วยซ้ำเราเล่น buy มาตลอดนะครับ ชุดนี้ทั้งชุดเราเล่น buy มาตลอด มี sell เก็บสั้นบ้างในช่วง sideway นะครับ แล้วก็กลับมา buy สำหรับ Gold 1แล้วก็ Gold 2นะครับ Gold 2ก็จะเน้นเทรดสั้นนะครับ นอกจากนี้เรายังมีอัปเดตระบบนะครับในคลิปวิเคราะห์ในทุกวันนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็ run ค่อนข้างไกล อย่างที่บอกว่าเรา run มาเป็นหมื่นจุดได้หลายรอบมากๆในรอบนี้ จุดประสงค์ของการเป็นสมาชิกก็เปรียบเสมือนคอร์สระยะยาวที่คุณสามารถผ่อนจ่ายได้นะครับ เข้ามาเรียนรู้ศึกษานะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสูตรสำเร็จตายตัว แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกวินัยที่ดี และคุณจะรออย่างมีเหตุผล ไม่ใช่เฝ้ากราฟ แล้วเทรดตามอารมณ์อย่างไร้เป้าหมาย และสิ่งสำคัญคือคุณจะได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ คุณไม่จำเป็นต้องปราบทองคำแต่นำความรู้และวินัยไปชนะตลาดได้ คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเก่ง แต่ต้องรู้ว่าจุดเข้าอยู่ตรงไหน และต้องรู้ว่าจุดไหนเสี่ยงมาก เสี่ยงน้อย คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเป็นร้อยครั้ง ก็ยังสร้างกำไรได้ ถ้าคุณมีระบบที่ใช่ เรามีให้ครบ ระบบ Backtest วิธีใช้ รวมถึงจุดเข้าเทรดจริง ย้อนหลังได้ 2 ปี นี่ไม่ใช่คลาสสอน แต่นี่คือสนามจริงสำหรับคนที่ต้องการอยู่รอดในตลาดด้วยระบบจริง ไม่ใช่แรงบันดาลใจลอยๆ คุณแค่ต้องเลือกจะเดาทางต่อไป หรือจะเข้าใจความจริงที่เรียบง่าย และหยุดหลงใหลความคิดผิดๆที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม Gold Member พื้นที่เฉพาะคนเอาจริง ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง รีบสมัครก่อนที่คุณจะพลาดอีกครั้ง